สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูไพ่ ทางช่องมี2ช่องนะคะที่เราทำอยู่ก็มี ยิปซีชี้ชะตากับ ลักษมีไพ่ยิปซีสองช่องนี้ใน YouTube เราทำสองช่องจริงๆแล้วมันจะมีช่องเก่าอยู่แล้วแต่ว่าหยุดไปหลายปี <laughs> มีโอกาสได้มาดูอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับโชคชะตาพามาดูให้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่หมอก็เลยแบบว่าทำสองช่องช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่า <laughs> จากที่ทำมาจริงๆแล้วไม่ได้ดู YouTube อ่ะจริงๆแล้วดูดวงส่วนตัวมาหลายปีก็หลายปีตั้งแต่อายุน้อยกว่านี้เนาะหน้ายังแก่เท่านี้เท่าไหร่ <laughs> แต่สมัยผมยาวนี่ผมสั้นแล้ว ก็เลยมาดูตั้งใจมาดูใหม่ให้กับทุกๆคนนะคะก็ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องตอนท้ายคลิปนะคะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรดังใดใครที่สนใจยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่า จะทำยังไงกันดีนะคะสำหรับคนที่สนใจหรือว่ามีปัญหาตอนนี้แม่หมอก็อยากมาช่วยจริงๆไม่ได้หวังผลกับ รายได้อะไรตรงนี้เพราะทำไม่เป็นถึงจะทำเป็นก็ไม่ได้คิดที่จะเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักจริงๆแล้วมีอาชีพที่ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าเรา คนที่เป็นหมอดูจะรู้ดีค่ะว่า ใครที่ทำอาชีพนี้ไม่รวยแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วก็ เราเหมือนกับถูกเลือกอะใครบางคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะแต่นี่มีความเชื่อส่วนตัวว่าการที่เราถูกเลือกหรือว่ามันอาจจะมีบางคนที่มีความชื่นชอบแล้วเหมือนโชคชะตาก็พาไปทำให้สมหวังกับการที่มาดูดวงตรงนี้มาเป็นแม่หมออะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ชอบที่จะแทนตัวเองว่าแม่หมอ <laughs> แต่ไม่รู้จะแทนตัวเองว่าอะไรเพราะว่าบางคนก็อายุเยอะกว่าแทนตัวเองมันถ้าแทนตัวเองว่าชื่ออย่างนี้ชื่อนี้แล้วมัน รู้สึกเราจะต้อง respect หมายถึงต้องให้เกียรติคนที่อายุมากกว่าด้วยก็เลย ขอกลางๆขออนุญาตแทนตัวเองว่าแม่หมอแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้เรามาดู สำหรับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะเกิดระหว่างวันที่15มิถุนาถึง14กรกฎาคมคือราศีมิถุนหรือเมถุนหรือคนที่ถ้าจับเวลาตกฟากหรือแต่รู้ลัคนาตัวเองก็มาดูได้ค่ะนี่คือลัคนา เมถุนเหมือนกันนะคะลัคนาและราศีดูได้เลยแต่เป็นการดูกว้างๆเหมือนหมอดูทุกคนที่เขาบอกอะมันเฉพาะเจาะจงกับใครไม่ได้บางทีก็ไปตรงกับ จริตคุณบางคนก็ไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะแต่เราก็ลองเปิดใจมาดูกันก่อนถ้าเกิดว่ามันใช่ก็ใช่เราก็ติดตามกันไปอันนี้ไม่ได้ก็บอกอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้หวังผลยอดวิว1 ล้านอะไรเงี้ยใครเข้ามาดูก็คือเหมือนกับว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ได้เจอกัน ถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว สักวันเราอาจจะได้เจอใครกันก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เนาะอันนี้เชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์ด้วยอุ้ยถ้าพูดก็พูดเยอะไปหน่อยเดี๋ยว ก็ขออนุญาตด้วยบางทีมันก็เกินยาวเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นช่องใหม่เราอาจจะต้องพูดให้กับคนที่เข้ามาฟังก็ได้เข้าใจตรงนี้พื้นฐานตรงนี้ด้วยว่าเรามาช่วยจริงๆมาจะพูดว่ามาช่วยก็ไม่เชิงเดี๋ยวจะแบบดูเป็นผู้พิเศษนะมาช่วยฉันอะไรเงี้ยเพราะจริงๆคือมันเหมือนกับใครที่ศรัทธาหรือว่าชอบที่จะดูไพ่ยิปซีหรือชอบที่จะดูดวงอะไรเงี้ยถ้าเส้นทางนี้คุณมองว่ามันเป็นการแบบ คุณกำลังโศกเศร้าอยู่หรือมีปัญหากับชีวิตทางด้านการงานการเงินความรักหรือว่ามีใดๆเราก็มาคุยกันได้ค่ะมาดูกันได้ ช่วงคุยหลังไมค์ก็รับค่ะหมายถึงว่าถ้าใครที่จะดูเป็นส่วนตัว จริงๆแล้วไม่ การคิดค่าครูจริงๆแล้วอยากดูฟรีมากเลยแต่มันก็ต้องมี ขอบเขตในการที่จะดูเพราะทุกอย่างมันต้องเป็นการล้วงกรรมล้วง ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรการที่เข้าไปรู้ก่อนแล้วมาบอกเนี่ย แม่หมอก็บางทีก็มันอาจจะได้รับเอฟเฟกต์บางอย่างใครที่เป็นหมอดูเขาจะรู้ดีว่าการที่เข้าไปรู้แล้วไปบอกเหมือนเราไปจ่ายค่าหนี้ให้กับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกับเราไปติดหนี้เขา จะให้แทนแต่เขาบอกฉันไม่ต้องการฉันต้องการกับคนนี้ คนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ คุณมาให้ฉันไม่ต้องการแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการกับเราเราไปยื่นไปมันก็จะมีผลเอฟเฟกต์ ก็อย่ามาเผือกก็ประมาณนี้ ก็โดนไปแบบนี้มันก็มีคือแล้วแต่จริตของแม่หมอที่เชื่อในแบบไหนนะคะว่ามาดูแล้วมันจะต้องมีค่าครูราคาเท่านี้เลขเท่านี้เขาก็จะมีระดับครูของแต่ละคนแต่ละคนบางคนก็เท่านี้มันมีตัวเลขของเขานะคะนี้ไม่ก้าว ล่วงกับ บุคคลท่านอื่นที่เขาจะยังไงอันนี้เขามีจุดประสงค์แต่ละจุดประสงค์แต่เชื่อว่าทุกคนหวังดีกับคนที่เข้ามาดูไพ่ยิปซีทุกๆช่องนะคะใครที่เข้ามาดูก็เป็นกัลยาณมิตรเคยมีบุญสัมพันธ์กันวันนี้เราลากยาวคุยกัน เริ่มต้นอาจจะ5นาทีมาแล้วเนาะเดี๋ยว เรามาเริ่มต้นดูของเอา ชอบสตาร์ทดูเรื่องความรักก่อนมันจะกระชุ่มกระชวยทำให้หัวใจสีชมพูแล้วไพ่สีชมพูด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานไพ่ความรักสำหรับราศีมิถุนนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดวันที่15มิถุนายนถึงวันที่14กรกฎาคมหรือลัคนา มิถุนเนี่ยก็เข้ามาดูได้นะคะอ่ะมาเริ่มต้นของความรักเลยนะคะความรักจริงๆแล้วตอนนี้ บางคนนะคะบางคนใช้คำว่าบางคนเพราะมันเป็นส่วนกว้างๆมีความรู้สึกไปหลงรักใครหรือใครมาหลงรักคุณจนรู้สึกว่าหลงรักแบบพลังงานมัน ดึงดูดแบบ ทำให้มีความรักที่แบบเห็นเหมือนไปหลงไหลคลั่งไคล้เหมือนคลั่งรักในช่วงนี้นะคะคลั่งรักแต่ว่า ไปคลั่งรักบางทีก็มีขอบเขต ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีขอบเขตที่เราจะเข้าไปหาเขาไม่ได้ คนมีเจ้าของ คนที่เขายังไม่ได้รักคุณ คนที่คิดกับคุณเป็นเพื่อน คนที่อยู่ในที่ทำงาน ยังซีเรียสเรื่องงานไม่สนใจเรื่องความรักแต่คุณไปหลงรักเขาหรือเขามาหลงรักคุณซึ่งคุณก็อึดอัดอาจจะไม่ได้อยากที่จะไป มีความไม่ต้องการที่จะเดินไปด้วยกันกับเขาต้องการแค่เพื่อนแล้วเขาเข้ามาคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็อยากจะแบบ อย่ายุ่งกับฉันได้ไหมหรือไม่ก็คุณไป สนใจกับคนคนอื่น จนทำให้คุณรู้สึกแบบ มันแซดในใจแต่พลังงานบอกว่า ถ้าคุณถอยมาจุดนี้เพราะดวงชะตาในช่วงนี้ คุณยังไม่พอยังไม่เจอคนที่ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเคลียร์เลยเป็นคนเสียแม่หมอชัดเจนนิดนึงนะจะไม่อยู่ตรงกลาง เคลียร์พูดไปเลยลบก็ลบบวกก็บวกคือตอนนี้ตัวคุณยังไม่พร้อมหนึ่ง สกา แผลเป็นในใจในอดีตที่คุณเคยผ่านมาเจอมาทั้งช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเลยราศีกรกฎเมถุนนะคะบางคนช้ำมานานบางคนก็ ช้ำดี ขึ้นลงกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยสำหรับคนโสดนะยังไม่ได้แต่งงานคือเขาจะมีภาวะแบบนี้ไม่เจอคนที่ใช่สักทีคนที่จะใช่ก็จะมีอันจะต้องแยกทางกันไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกีด มีขอบและตั้งกรอบให้กับตัวเองด้วยตั้งกรอบให้กับตัวเองตอนนี้แบบ ไม่ไหว ว่าที่จะให้ใครเข้ามา แล้วก็ ไม่อยากจะมีรักละบางคนรู้สึก จะกลัวๆหลอนๆไปเลยว่ามันเจ็บมานานช่วงนี้เป็นช่วงฟีดช่วงพักใจของคุณแล้วเดินทางไปท่องเที่ยวจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะ พลังงานไพ่บอกว่าให้คุณพักก่อน แล้วค่อยเดินหน้าต่อไปไปเที่ยวไปจัดทริปให้ตัวเองหรือไม่ก็แล้วแต่จริตคนเลยบางคนเข้าวัดไปฟังธรรมหรือไม่ก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนคือแล้วแต่จริตที่คุณคิดว่าเวลาคุณเครียดแล้วคุณไปปลดปล่อยความเครียดแบบไหนก็ไปตามนั้นนะคะสำหรับเราชาวราศีกรกฎสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ถูกแล้วณเวลานี้แต่ขอให้อยู่ในศีล ข้อ5ข้อโดยเฉพาะศีลข้อ3สามีผู้อื่นภรรยาผู้อื่นเราไม่ไปแตะแฟนผู้อื่น ใครที่เข้ามามีแฟนแล้วมีผู้ครอบครองแล้วเราไม่ไปยุ่งนี่คือขอบเขตทำให้คุณ safe zone ปลอดภัยคุณจะไม่มีปัญหาทางด้าน การอกหักอีกครั้ง เพราะบางคนมี secret มีการปิดบัง มีความแบบลอง จะบอกว่าล่อลวงก็ไม่ใช่ คือต้องการที่จะสร้างกรอบให้คุณเห็นว่ามันเป็นสีชมพูเขามอบคุณมอบใจคุณให้จริงๆนะแต่จริงๆแล้วเขามีบางอย่างที่ยังไม่พูดกับคุณว่าจริงๆแล้วเขามีเจ้าของอยู่สำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือให้ระมัดระวังนะคะ พิจารณาดีๆ ใครที่เข้ามามองลึกๆมองดีๆ แล้วก็พิจารณาแล้วเดินออกไป แล้วก็เอาอดีตมาเป็นบทเรียนมาสอนตัวเอง ขอบคุณคนอดีตที่เขาเคย ทำให้เราแกร่งขึ้น ไม่ต้องไปคิดว่า เขาทำไมทำร้ายเราอะไรไง แม่หมอเชื่อว่าอดีตคือสิ่งที่เราจะต้องให้คืนเขาคืนจบคือจบกันค่ะ แต่ถ้าใครจะต้องต่อเนื่องมันก็คือการที่คุณอาจจะยังเป็นหนี้เขาอยู่ คุณก็ให้กลับไป ให้กลับไปเรื่อยๆ เหมือนการผ่อนส่งแบงค์ ทั้งดอกทั้งต้น พอจบแล้วก็คือจบกันไป แล้วให้กำลังใจตัวเองนะคะ บอกว่าไม่เป็นไรสักวันต้องเป็นของเรา นี่แม่หมอจะคิดแบบนี้ตลอดเวลา แล้วก็จะแนะนำกับคนหลายๆ คนที่เข้ามาดูดวงกับแม่หมอนะคะว่า ถ้าเขาคิดตามเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ย คลิกเลย แบบมึงพรุ่งนี้ จบเลยนะหมอแบบทำไมคิดไม่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่เกี่ยวกับแม่หมอว่าไปพูดแบบว่าเอ้ยทำไม ฉันคิดไม่ได้คุณคิดได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันยังมีการไขกุญแจบางอย่างไขแล้วไขแล้ว แต่มีคนข้างหลังยืนอยู่มาเดี๋ยวลองช่วยไขดูแกลก จบเลย ทุกอย่างมันก็จะจบไปในทางที่สวยงาม แล้วก็คุณก็จะเดินออกไปได้ แต่การตัดสินใจทุกๆอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับแม่หมอหรือว่าดวงชะตาคนอื่นว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้เราทำบ้างไม่ใช่ค่ะ ตัวคุณเองเลือกทางเดินของคุณเอง คุณก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณจะไปเจอข้างหน้า คุณจะต้องยอมรับด้วยว่าจะเจอขาวหรือดำหรือสีใด ๆ ก็ตามแต่บางคน happy ก็ happy แต่ระยะเวลามันไม่แน่นอน บนโลกเราไม่มีอะไรที่จะถาวรตลอด มีรักแท้ตลอดเวลา มันจะต้องมีการอกหัก การเรียนรู้ การสมหวังทุกอย่างเลย มันคือ วัฏจักร นี่คือสิ่งที่แม่หมอสื่อให้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะย้ำราศีมิถุนหลายรอบเลยเนาะ โอเค นี่คือจบเนาะ พอเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจลองเขียนมา ใต้คลิปว่าแม่หมอทำไมไม่เข้าใจสิ่งที่พูด ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปตอบให้ตรงๆเลยค่ะ นี่ไม่กักอยู่แล้ว จะพูดไปเพราะว่าจะจำหน้าไพ่ได้ จำได้ในสิ่งที่พูดไป ก็คือหรือไม่ก็คุณลองอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ลองมาถามใต้คลิปดูนะคะ ลองได้ เราเปิดใจ จะคอมเมนต์ใดๆก็ตามไม่เป็นไร คอมเมนต์ได้เลย เราจะได้ปรับปรุงนะคะ ต่อไป ไพ่ ความรักหมดแล้ว ต่อไปการงาน การงานสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณอาจจะ ถ้าพูดกันตรงๆตอนนี้ มันจะมีการชะงักชะงันเลิกจ้าง ใน เกิดกับชีวิตคุณบางคนเพิ่งตกงานเฉยเลยอยู่ดีๆวูบแบบทั้งๆที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนคิดว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะถาวรอีกหลายๆปีบางคนคิดว่าขนาดอยู่ข้าราชการบางคนยังสั่นคลอนเลยหลายๆอย่างในประเทศไทยที่เจอกันอยู่นะคะเนี่ยตอนนี้คือให้ กอดเกาหา กอดขาเก้าอี้ไว้แน่นๆกอดตำแหน่งไว้แน่นๆทำงานอย่างมีสติแล้วก็ ระมัดระวังรอบคอบในการที่จะเป็นในการที่จะทำงานนะคะ โชว์ power ตัวเองโชว์ความสามารถตัวเองว่าตัวเองมีอย่าไปกักทำเต็มที่เลยแต่ว่าอย่าไปจริงจังหรือคาดหวังว่าฉันทำที่สุดแล้วฉันจะต้องอยู่ให้ได้และไม่มีทางที่จะไม่จะออกจะโดนไล่ออกโอกาสไล่ออกโอกาสที่จะออกจากงานนี้อันมันอาจจะเกิดจากการตัดสินใจของคุณเพราะตอนนี้เรื่องงานของคุณน่ะจะมีเหมือนกับว่า ตาชั่งกับอยู่ในใจแล้วออกเอาเข้าเข้าออกหรือว่าตาชั่งของหัวหน้าชั่งคุณแล้วว่า คุณจะต้องอยู่หรือคุณจะเดินต่อไปหรือคุณจะต้อง ไปที่อื่น นี่คือเรื่องการงานแต่ว่าขอให้คุณ ยอมรับ ให้ แล้วก็รู้จักรับรู้จักให้รู้จักรับรู้จักให้รู้จักรับชาวราศีเมถุนจะผ่านตรงนี้ไปได้เป็นคลิกหมายถึงว่าเทคนิคนะคะถ้าคุณขยันคุณจะได้อยู่ต่อแต่ถึงขยันแล้วเอ้ยหมอขยันเฮ้ยทำไมมันยังแบบยังโดนออกแต่อนาคตอันใกล้ที่คุณจะไปถึงอะมันคลิกแบบพอข้ามพอหมดจากงานนี้ไปอะคุณจะไปเจองานเผลอๆที่ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะคะเพราะไพ่พลังงานไพ่ออกมาบอกแล้วว่าคุณจะไปเจอ งานที่ใหม่ ที่คุณไม่อาจจะไม่เคยทำหรือว่างานเก่าที่คุณเคยทำแล้วแต่ว่าตำแหน่งอื่นในบริษัทซึ่งบริษัทที่คุณอาจจะต้องเรียนมาทางด้านนี้คุณสายนี้ไปวิศวะคุณก็จะอาจจะไปที่ บริษัทอื่นที่คุณไม่เคยรู้ก่อนว่าเอ้ย เขาเปิดรับพอดีเลยคลิกเขารับคุณแต่ช่วงงานที่เก่าๆหรืออันที่เก่าๆที่มันฟีดอยู่คุณโดน ออกมาเนี่ยเทคเอาท์ออกมาเนี่ย ต้องยอมรับสภาพตอนนี้คือบางคนแบบ มันเหมือนมีใครเข้ามาช่วย support เหมือนมีบุญ มีบุญสะสมไว้อยู่มีคนมาช่วยคุณนะคะลองติดต่อคนที่มี power ที่เขาเคยช่วยแล้วเขามองเห็นคุณตอนนี้คุณมีพลังตรงนี้ด้วยมีคนมาเมตตาคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเก่าหรืออะไรเงี้ยลอง connect ดูว่า เขาสามารถจะช่วยคุณได้หรือเปล่าหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทางนี้เป็นทางออกสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะถ้าใครออกจากงานลองติดต่อเพื่อนเก่าหัวหน้าเก่างานเก่าบริษัทเก่าหรือว่า ลองเปิดใจไปหาเองด้วยตัวเอง ตั้งใจเองเดินไปเองเข้าไปเองสมัครนี่เป็นโอกาสที่คุณจากคุณที่ คุณตกงานหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานแล้วคุณชั่งตัวเองแล้วคุณต้องงานออกไป แก้ไขปัญหาด้วยตรงนี้ค่ะมันเป็นทางออกที่ดีนะคะแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าโอ้โห พังนะมันงานนี้มันแย่เลยไม่ใช่ค่ะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะชาวราศีเมถุนไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นปัญหานิดๆหน่อยๆที่เข้ามาในระยะเดือนเมษายนเนี่ยที่จะเกิดที่เข้ามาถ้าใครไม่เจอก็ไม่เป็นไรขอให้โชคดีเลยแต่ถ้าใครที่เจอแล้วมีแววเข้ามาแล้ว มันมีข่าวเข้ามาในหูคุณแล้วว่าคุณจะต้องเจอตรงนี้ขอให้คุณโปรเทคตัวเอง ตั้งป้อมเลยว่าควรจะแก้ไขปัญหายังไงอย่าเพิ่งตกใจเพราะปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยที่มันจะเจอที่พลังงานไพ่ออกมาเนี่ย คุณจะผ่านมันไปได้ แต่ขอให้คุณใช้ power ตัวเองใช้ความเข้มแข็งในใจของตัวเองเนี่ยตัดข้ามปัญหานี้ไปให้ได้ค่ะไม่ยากไม่ยากจริงๆเพราะว่าอุปสรรคมันไม่ได้ขึ้นมาพลังงานไพ่ไม่ได้ขึ้นมาแบบโอ้โหมันดูมันยากนะขวากหนามเยอะไม่ใช่ค่ะโอเคการงานจบเนาะต่อไปเรื่องการเงินการเงินเนี่ย ใครที่มีหนี้สินพูดเรื่องหนี้สินก่อนเนาะหรือว่ามี ในเดือนเมษาเนี่ยใครที่มีหนี้สินอยู่ คุณมีโอกาส ที่จะปลดหนี้ หรือว่ามีโอกาสใครที่จะไปสร้างหนี้คือกู้แบงค์ผ่านค่ะแต่ว่าขอให้คุณตั้งขอบเขต ในการ ตั้งเป้าหมายว่ากี่เดือนไม่ต้องยาวนะคะหมายถึงว่าคุณเวลาคุณกู้แล้วอ่ะ คุณส่งผ่อนได้ส่งต่อได้แล้วคุณไปกู้เลยถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่ไหวก็อย่าดันแต่ต้องดูด้วย limit ของคุณมันได้เท่าไหร่แล้วคุณจะผ่านแล้วก็การติดต่อแบงค์ขอให้คุณไปติดต่อแบงค์กับผู้ชายไพ่ออกมาพลังงานผู้ชายค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายแล้วคุณไปติดต่อกับผู้ชายจะดีผู้หญิงให้ติดต่อกับผู้ชายแล้วจะดีกว่าจะดีไปดูเข้าไปเลยว่าใครตั้งนั่งโต๊ะตรงไหนเดินเข้าไปปั้งไปหาผู้ชายเลยผู้ชายลักษณะที่จะเป็นหนุ่มไม่อายุเยอะนะคะประมาณวัยกลางคนไม่เข้าเลข5เข้าเลข45 48ถ้า5ก็ต้องดูภายนอกก็ยังดูหนุ่มอยู่ยังดูไม่แก่นะลักษณะคือวัยกลางคนนะคะแต่จะช่วยคุณได้ทางด้านการเงินคุณจะแบบมีเฮแบบ ผ่านเว้ยปีที่แล้วไม่ผ่านปีนี้ไม่ผ่านว่ะแต่ผ่านแล้วคุณมีหนี้คุณต้องยอมรับด้วยนะว่าการมีหนี้ของคุณเนี่ยจะไปก่อร่างสร้างบ้านหรือว่าจะไปซื้อรถหรืออะไรใดๆแต่อันนี้มันเป้าหมายนี่มันเหมือนมันมีความรู้สึกเป็นธุรกิจที่คุณต้องการเปิดด้วยหรือว่าจะไปเปิดเพื่อที่จะตัวเองฝันไว้ว่าเฮ้ยออกจากงานเพราะมันสอดคล้องกับงานของคุณที่คุณออกไปด้วยนะที่คุณได้เจอด้วยนะเผลอๆคุณจะต้องเปลี่ยนงานแล้วไปใช้ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆเริ่มต้นจากเล็กๆก่อน ทางเมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ง่ายคือเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆไม่ใช่ธุรกิจใหญ่เป็น10ล้าน20ล้านอาจจะเป็นแค่หลักแสนนะคะอย่างมากก็คือแค่ล้านกว่านะเต็มที่คือล้านกว่าไม่ได้ลงทุนเยอะขอให้ลงทุนทีละ step step ใจเย็นๆในการลงทุนในการเสียเงินขอให้เสียไปแล้ว ได้ย้อนกลับมาในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณจะกู้การงานกู้ไปทำงานกู้ไปซื้อบ้านกู้ไปซื้อรถแต่รถไม่ค่อยเด่นนะคะจะเป็นทางด้าน การงานมากกว่าจะค่อนข้างเด่นคุณไปลงทุนแล้วคุณได้แบบเฉลิมฉลองเลยอะแต่ต้องยอมรับนิดนึงว่ามันจะอาจจะ บางครั้งคุณอ่ะกู้ต้องมันไม่ได้ ดั่งใจแบบ อย่างที่ตั้งหวังไว้แต่มันได้แต่มันผ่านมันอาจจะน้อยน้อยในความรู้สึกคุณแต่ว่าคุณสามารถที่จะไปต่อยอดได้ค่ะสำหรับการเงินสำหรับชาวราศี เมถุน แบบนี้ค่ะกู้หนี้ยืมสิน เคลียร์หนี้ได้เป็นหนี้เพื่อเติบโตชัดเจนเนาะ โอเคเมษานี้นะเมษานี้นะคะแต่ไพ่ยิปซีที่ดูเนี่ยส่วนมากเมษา ในเดือนเมษาก็จะอยู่ภายในเมษาถ้าเกิดใครตัดสินใจที่จะไปกู้หนี้ยืมสิน ภายในระยะเวลาตั้งแต่ เนี่ย พรุ่งนี้เลยไปได้ จนถึงเดือนเมษาลากยาวไปถึงเดือนเมษาเลยนะคะจน พอจบเดือนเมษาแล้วเราเข้ามาดูใหม่ว่ามันถ้ามันผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไงเดี๋ยวไพ่จะออกมาบอกอีกทีหนึ่งนะแบงค์นะเป็นผู้ชายนะคะโฟกัสผู้ชายเข้าไปยื่นเอกสาร บางคนก็บอก มันอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นหนี้แล้ว อาจจะแบบมีความกังวลใจนิดนึงไม่ต้องกังวลค่ะ ผ่านแล้วก็คือผ่านแล้วก็เดินหน้าต่อแล้วมันจะมีธุรกิจที่คุณต้องสานต่อทำงานต่อไป พัฒนาใหม่ การเริ่มต้นที่ดีค่ะดูมีความมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มีไพ่พลังงานต่างชาติด้วยนะคะหมายถึงว่าคุณติดต่อโลจิสติก ภาษาไทย การขนส่งสาธารณะ ทางด้านนี้ออนไลน์ขนส่งทางด้านนี้คุณ ทำได้ขึ้นค่ะทำได้นะคะมีโอกาสทางนี้คุณจะโดดเด่นนะคะ สรุปชาวราศี เมถุน ความรัก การงาน การเงินทุกอย่าง ไม่แย่นะคะเดี๋ยว ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง สำหรับชาวราศี เมถุนนะ ลองเขียนติดต่อใต้คลิปมาเขียนว่า มีปัญหาอะไรเดี๋ยวถ้าหมอบอกได้จะบอกจะใช้เซนส์ตัวเองว่าบอกกับคุณได้หรือเปล่านะคะหรือไลน์มันก็ได้ไลน์ส่วนตัวมาเลย อยากจะช่วยจริงๆอยากจะบอกจริงๆว่า ถ้าบอกได้จะบอกเลยมันแม่หมอจะใช้เซนส์ของตัวเองว่าบอกคุณได้ระดับไหนถ้าบอกไม่ได้ก็จะบอกว่าตอนนี้คุณต้องดำเนินทางช่วยเหลือช่วยตัวเองไปก่อนตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้แต่ถ้าบอกได้แม่หมอจะบอกเลยค่ะจะไปตอบทำที่ไลน์โดยตรงเลยค่ะติดต่อได้นะคะเลอดา77นะคะ L O E L O L O E L A D A นะคะ สามารถ ติดต่อได้ทางไลน์โดยตรงเลยค่ะถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็บอกได้นะคะ จริงๆแม่หมอไม่ได้อยากที่จะ มาโฟกัสเรื่องการที่จะแบบ ไม่อยากให้คุณเสียปัจจัยเพราะบางคนมาด้วยความทุกข์แล้วก็ มาเสียเงินค่าหมอดูอีกเราก็ ดูแล้วก็ อย่างว่านะคะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แบบเราจะต้องได้มาเฉยๆเราก็ต้องมีการสะสมบุญเหมือนเราทำบุญแล้วก็จะได้กลับมาอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นการลงทุนที่แบบ เหมือนหมอเนี่ยเราลงทุนที่จะดูให้คุณ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายมันก็คือการทำความดี จะได้มายังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะเมตตาให้เห็นเรานะคะเชื่อทุกอย่างข้างบนเขามองเราทุกวินาทีทุกก้าวค่ะทุกก้าวย่างของชีวิตของเราเราทำดีเราจะได้ดีขอให้ยึดถือศีลห้าเป็นหลักนะคะใครยังไม่ค่อยศีลห้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรศีลข้อเดียวข้อ2 2ข้อ3ข้อแล้วแต่จริตของคุณเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้เนาะอาจจะพูดลากยาวหรืออะไรไงก็มาฟังกันเล่นๆแก้เหงานะคะ คน2คนก็โอเค3คนก็โอเคไม่เป็นไรค่ะเราจะสู้กันต่อไป <laughs> ไม่รู้จะไปได้แค่ไหนก็มีเวลาทำให้จริงๆค่ะเราจะตั้งใจทำตรงจุดนี้จริงๆนะคะ วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ